ความสะดุ้งและความไม่สะดุ้ง สองร้อยสี่สิบสอง เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ภิกษุรูปหนึ่งได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อไม่มีสิ่งภายนอกความสะดุ้งจะพึงมีได้หรือ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า พึงมีได้ภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้ มีความคิดอย่างนี้ว่า เราเคยมีสิ่งใด บัดนี้เรามีสิ่งนั้น เราควรมีสิ่งใด เราก็ไม่ได้สิ่งนั้น บุคคลนั้นย่อมเศร้าโศกระเหี่ยใจ พิไรรำพัน ร้องไห้สะอึกสะอื้นถึงความมืดมน เมื่อไม่มีสิ่งภายนอกความไม่สะดุ้งจะพึงมีได้หรือ พระพุทธเจ้าข้า พึงมีได้ภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้ ไม่มีความคิดอย่างนี้ว่า เราเคยมีสิ่งใด บัดนี้เราไม่มีสิ่งนั้น เราควรมีสิ่งใด เราก็ไม่ได้สิ่งนั้น บุคคลนั้นย่อมไม่เศร้าโศก ไม่ระเหี่ยใจ ไม่พิไรรำพัน ไม่ร้องไห้สะอึกสะอื้น ไม่ถึงความมืดมน เมื่อไม่มีสิ่งภายนอก ความไม่สะดุ้งย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อไม่มีสิ่งภายนอกความสะดุ้งกลัวจะพึงมีได้หรือ พระพุทธเจ้าข้า พึงมีได้ภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้ มีความคิดอย่างนี้ว่า โลกนั้น นั่นอนัตตา เรานั้นตายแล้วจะเป็นผู้เที่ยงยั่งยืนคงที่ ไม่มีความแปรผันเป็นธรรมดา จะดำรงอยู่เทียบเท่าสิ่งคงที่อย่างนั้น ย่อมได้ยินตถาคตหรือสาวกของตถาคตแสดงธรรม เพื่อถอนทิฏฐิ ทิฏฐิตฐาน ความตั้งมั่นแห่งทิฏฐิ ความกรุ่มรุมแห่งทิฏฐิ ความยึดมั่นและอนุสัยกิเลสทั้งปวง เพื่อระงับสังขารทั้งปวง เพื่อสลัดทิ้งอุปธิทั้งปวง เพื่อความสิ้นตัณหา เพื่อคลายความกำหนัด เพื่อความดับสนิทและเพื่อนิพพาน เขามีความคิดอย่างนี้ว่า เราจักขาดสูญแน่แท้ จักนิพพานแน่แท้ จะไม่มีแน่แท้ บุคคลนั้นย่อมเศร้าโศกระเหี่ยใจพิไรรำพัน ร้องไห้สะอึกสะอื้นถึงความมืดมน เมื่อไม่มีสิ่งภายใน ความสะดุ้งย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุนั้นทูลถามว่า เมื่อไม่มีสิ่งภายใน ความไม่สะดุ้งกลัวจะพึงมีได้หรือพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าพึงมีได้ภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้ไม่มีความคิดอย่างนี้ว่า โลกนั้นนั้นอัตตา เรานั้นตายแล้วจะเป็นผู้เที่ยง ยั่งยืนคงที่ ไม่มีความแปรผันเป็นธรรมดา จะดำรงอยู่เทียบเท่าสิ่งคงที่อย่างนั้น ย่อมได้ยินตถาคตหรือสาวกของตถาคตแสดงธรรม เพื่อถอนทิฏฐิ ทิฏฐิตฐานความตั้งมั่นแห่งทิฏฐิ ความกรุ่มรุมแห่งทิฏฐิ ความยึดมั่นและอนุสัยกิเลสทั้งปวงเพื่อระงับสังขารทั้งปวง เพื่อสลัดทิ้งอุปธิทั้งปวงเพื่อความสิ้นตัณหาเพื่อคลายความกำหนัด เพื่อความดับสนิท และเพื่อนิพพาน เขาไม่มีความคิดอย่างนี้ว่าเราจะขาดสูญแน่แท้ จักพินาศแน่แท้ จักไม่มีแน่แท้บุคคลนั้นย่อมไม่เศร้าโศก ไม่ละเหี่ยใจพิไรรำพัน ไม่ร้องไห้สะอึกสะอื้น ไม่ถึงความมืดมน เมื่อไม่มีสิ่งภายนอกความไม่สะดุ้งย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ สองร้อยสี่สิบสาม ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะพึงหวงแหนสิ่งที่ควรหวงแหนซึ่ง ของเที่ยงยั่งยืนคงที่ ไม่มีความแปรผันเป็นธรรมดา พึงดำรงอยู่เทียบเท่าสิ่งที่คงที่นั้น เธอทั้งหลายเห็นสิ่งที่ควรหวงแหนซึ่งเป็นของเที่ยง ยั่งยืนคงที่ ไม่มีความแปรผันเป็นธรรมดา พึงดำรงอยู่เทียบเท่าสิ่งคงที่นั้นหรือไม่ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่เห็นอย่างนั้นเลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดีละ เราก็ยังไม่พิจารณาเห็นสิ่งที่ควรหวงแหน ซึ่งเป็นของเที่ยงยั่งยืนคงที่ ไม่มีความแปรผันเป็นธรรมดาพึงดำรงอยู่เทียบเท่าสิ่งคงที่อย่างนั้น เธอทั้งหลายจะพึงเข้าไปยึดถืออัตตวาทุปทาน ซึ่งเมื่อบุคคลยึดมั่นอยู่ โสกะความเศร้าโศกปริเทวะความคร่ำครวญทุกข์ความทุกข์กายโทมนัสความทุกข์ใจ และอุปยาสความคับแค้นใจ จะไม่พึงเกิดขึ้นเธอทั้งหลายเห็นอัตวาทุปาทานซึ่งเป็นบุคคลยึดมั่นอยู่ โสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปยาสจะไม่พึงเกิดขึ้นหรือไม่ ไม่เห็นพระพุทธเจ้าค่ะ ดีละ ถึงเราจะยังไม่พิจารณาเห็นอัตวาทุปาทานซึ่งเมื่อบุคคลยึดมั่นอยู่โสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาสจะไม่พึงเกิดขึ้น เธอทั้งหลายจะพึงอาศัยทิฏฐิ นิสัยซึ่งเมื่อบุคคลอาศัยอยู่ โสกะปริเทวะทุกโทมนัส และอุปายาสจะไม่พึงเกิดขึ้นหรือไม่ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ไม่เห็นพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายดีละแม้เราจะยังไม่พิจารณาเห็นทิฏฐินิสัย ซึ่งมีอยู่ในบุคคลอาศัยอยู่ โสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาสจะไม่พึงเกิดขึ้น